ให้ทุกๆวันที่ตื่นมามองไปทางไหนก็สะอาดตาสบายใจทุกซอกทุกมุม
ให้ทุกวันของการอยู่ห้องมีความสุขสดชื่นหัวใจได้แบบนี้ ด้วยบริการคุณแม่บ้านออนไลน์ BeNeat
แทบไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือสภาพห้องของหนูฮีจินจริงๆ
ถ้าให้เลือกระหว่างทำความสะอาดห้องเองกับเรียกแม่บ้าน ขอเรียกคุณแม่บ้านออนไลน์ BeNeat ดีกว่า
หนูฮีจินเลือกใช้บริการคุณแม่บ้านทำความสะอาดรายชั่วโมง BeNeat คุณแม่บ้านมาพร้อมอุปกรณ์และน้ำยาทำความสะอาด ผ่านการอบรมและตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแล้วง่ายๆเพียงจองผ่านแอปพลิเคชัน
แล้ว
BeNeat ทั้ง Android และ iOS หรือ www.beneat.co กรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็จองแม่บ้านในวันและเวลาที่สะดวกได้เลยจองต่อคุณแม่บ้านหนึ่งท่านสำหรับการทำความสะอาดทั่วไป
หนึ่งกัน
ปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำล้างจานเช็ดกระจก ไม่รวมซักผ้ารีดผ้าหรือปีนป่ายที่สูง แล้วดูห้องสิสะอาดเรียบร้อยมากๆ สามารถเลือกแม่บ้านคนเดิมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และพบกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ